สวัสดี วันนี้จะพูดถึงเรื่องสมาธิ การทำสมาธินั่นนะอันดับแรกที่สุด <coughs> ทุกคน จะต้องรู้จักจุดประสงค์ ว่าจุดประสงค์ของทำสมาธินี่คืออะไร ท่านทั้งหลาย การทำการทำงานตลอดจนกระทั่ง ทำทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็ต้องรู้จักจุดประสงค์ ถ้าไม่รู้จักจุดประสงค์แล้ว การทำงานก็ไม่สำเร็จ เขาจะทำบริษัทรถยนต์เขาก็ต้องรู้จักจุดประสงค์ว่าจะต้องการอะไร หรือเขาจะทำไร่ทำนา จุดประสงค์คือต้องการอะไร การทำสมาธิก็เช่นเดียวกัน จุดประสงค์ก็คือพลังจิต ทำไมเราต้องการพลังจิตเพราะว่าพลังจิตเป็นตัวแปรที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าพลังจิตนั้นจะเกิดขึ้นจากจิตที่เป็นสมาธิ ก่อนที่จิตจะเป็นสมาธินี่มันจะมีอารมณ์มากมาย เมื่อมีอารมณ์มากมายแล้วจิตมันก็ไม่ใช่เป็นสมาธิ พอเมื่อเริ่มต้นจะทำสมาธิเราก็ใช้คำบริกรรม จะพุทโธก็ได้หรืออย่างอื่นก็ได้ นึกคำบริกรรมอยู่อันเดียว ไม่ใช่ออกเสียงนึกคำบริกรรม เมื่อนึกคำบริกรรมแล้วอารมณ์ที่มากมายเหลือล้น มันก็เหลืออารมณ์อันเดียวคือพุทโธ เมื่อเหลืออารมณ์อันเดียวคือพุทโธนี้จิตก็เริ่มเป็นหนึ่ง เมื่อจิตเริ่มเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตก็ผลิตพลังจิตเป็นอัตโนมัติ เมื่อผลิตพลังจิตแล้วพลังจิตนั้นก็จะสะสมไว้ที่จิต แล้วก็จะไม่มีวันสูญสลายตัว เมื่อทำ2 ครั้ง3 ครั้ง4 ครั้ง100 ครั้ง1,000 ครั้งหรือกี่ครั้งก็ตาม พลังจิตเหล่านี้จะเข้าไปรวมตัวกันเป็นพลังจิต แล้วก็ไม่สูญสลายตัวเพิ่มเติมขึ้นจนกว่าที่จะพอเพียงแก่ความต้องการ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วนี่ความสุขก็เกิดขึ้น เขาเรียกว่าความสุขความปีติความเอิบอิ่มความสบายความเบา ต่างๆเหมือนลอยไปในอากาศสิ่งเหล่านี้จะเป็นอานิสงส์ของการทำสมาธิ เหมือนกันกับคนที่รับประทานอาหาร การรับประทานอาหารน่ะมันจะมีรสอร่อย แล้วก็จะมีอาหารที่เป็นวิตามินโปรตีนไปบำรุงเลี้ยงร่างกาย ที่จริงแล้วนั่นรสอร่อยไม่ได้เป็นวิตามินโปรตีน เพียงแต่ว่าชวนให้รับประทานเท่านั้น ส่วนสิ่งที่จะเป็นวิตามินโปรตีนให้แก่ร่างกายนั่นคือข้าวปลาอาหาร รับประทานเข้าไปแล้วก็กลายเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิต อันนั้นเป็นตัวหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่ทำสมาธิก็เกิดความชื่นชม หรือเกิดความยินดีหรือเกิดความเอิบอิ่ม ความเอิบอิ่มเหล่านั้นนั่นเป็นผลมาจากสมาธิหมายความว่า เมื่อทำสมาธิมีพลังจิตแล้วพลังจิตก็กลายเป็นกระแสจิต กระแสจิตนั่นแหละที่ทำให้เรามีความสุขความสบาย และกระแสจิตนั่นเองที่เราเรียกกันว่าฌาน เพราะฉะนั้นฌานมันก็จะต้องมีที่ พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ว่ามันมีรูปฌานและอรูปฌาน ฌานตั้งแต่ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เรียกว่าอรูปฌานเรียกว่ารูปฌาน แล้วฌานต่อไปคืออรูปฌานนั้นมีอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ เป็นอรูปฌาน ฌานนั้นจะเกิดขึ้นเองไม่ได้ จะต้องมีสมาธิสมาธิจะต้องผลิตพลังจิตผลิตพลังจิตพลังจิตก็จะต้อง กลายเป็นกระแสจิตกระแสจิตกลายเป็นฌานเป็นตามลำดับไปอย่างนั้น ทีนี้เมื่อผู้ที่มาทำสมาธิเนี่ยนึกว่าโอ้ความสุขความสบายนั่นแหละเป็นสิ่งสำคัญที่จริงไม่ใช่ ความสุขสบายนั้นคือเหมือนกันกับรสอาหาร รสหวานเปรี้ยวหวานมันเค็มที่อร่อยอร่อยนั่นน่ะมันไม่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังมันจะเป็นแต่เพียงทำให้เราอยากรับประทานเท่านั้นมันไม่ได้ไปเป็นวิตามินโปรตีนเหมือนอาหาร เช่นเดียวกันกับสมาธิสมาธิที่ผิดพลังจิตเมื่อผิดพลังจิตพอเพียงแล้วเราจะทำอะไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกันกับคน เมื่อก่อนไม่มีเงินก็ไม่อยากได้อะไรมันก็ไม่ได้ แต่ที่หลังมาทำงานได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นหลายร้อยหลายพันล้าน เขาเมื่อเป็นเช่นนั้น เงินนั่นแหละเขาก็จะเอาไปต้องเราต้องการอะไรเงินก็ไปซื้อเอาได้เพราะว่า กำลังซื้อมันเป็นเรื่องสำคัญ เหมือนกันกับการที่สร้างพลังจิตเมื่อสร้างพลังจิตมากขึ้น พลังจิตก็เปรียบเหมือนเงินเราจะเอาญาณเราจะเอาฌานเราจะเอาวิปัสสนาเกิดขึ้นมาจากกำลังจิตทั้งนั้นสวัสดี
สา ธุ